สวัสดีครับ ผมณรงค์งามสมนะครับ ฝ่ายขายของบริษัทอีตันไทยอุตสาหกรรมจำกัดครับผม วันนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอดอนตูมครับ จังหวัดนครปฐมครับ หน้างานก่อสร้างถนนทางหลวงหมายเลข 3233 ครับ ตั้งแต่อำเภอนครชัยศรีนะครับ จนมาถึงที่ดอนตูม จังหวัดนครปฐมที่นี่นะครับ ก็อยู่กับ ทีมงานบริษัทแสงชัยโชคครับ ผู้รับเหมาชั้นหนึ่งพิเศษของกรมทางครับ วันนี้เป็นการปูยางมะตอยครับ พาทุกท่านมาชมทั้งรถปูยาง ABG ครับ แล้วก็ รถ เบรกดาวครับ Volvo ครับ สำหรับตัวรถบดเบรกดาวนะครับของ Volvo ตอนนี้นะครับ ที่มีจัดจำหน่ายอยู่ก็จะเป็นรุ่น Volvo DD100 ครับ เป็นเบรกดาว double drum นะครับ ราคาก็น่าสนใจครับอยู่ที่ 2 ล้านต้นๆนะครับ ใช้งานดีครับ ก็ถ้าบนถนนไม่เรียบก็ยินดีรับรถคืนครับ มีถังสเปรย์น้ำให้2ถังนะครับ แล้วก็ ตัว DD100 เนี่ยครับ จะสามารถ ปรับระดับนะครับในการบดเนี่ย ค่าความถี่สั่นในการบดเนี่ยนะครับ ได้ถึง 8 ระดับ อยู่ที่ความหนาของยางมะตอยนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยใช้งานเนี่ยไม่ต้องกังวลครับ หากท่านซื้อตัวรถบด breakdown DD100 จากทางเราเนี่ย ก็จะมีทีมช่างครับที่ชำนาญการด้านผลิตภัณฑ์เนี่ยไป ฝึกอบรมให้ท่านแล้วก็ทีมช่างที่หน้างานเลยครับ จนกว่าท่านจะสามารถใช้งานได้คล่องนะครับแล้วเราก็จะออกใบ cer ให้ด้วยครับ ผ่านการฝึกอบรมนะครับ ก็หากท่านที่ยังไม่เคยใช้นะครับ กลัวว่าคนขับ จะไม่เข้าใจ ไม่สามารถปรับตั้ง ค่าแรงบดอัดได้เนี่ย ก็ ตรงนี้เดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของเราดูแลแล้วก็ support ทำการฝึกอบรมให้นะครับ ราคาน่าสนใจครับ DD100 breakdown เรา 2 ล้านต้นครับ ก็ช่วยท่าน save cost ในการ ลงทุนซื้อเครื่องจักรไปถึง 5-6 แสนนะครับ สนใจท่านก็โทรสอบถามไปที่บริษัทอีตันไทยนะครับเบอร์โทร 02 ครับ 050 ครับ 0555 นะครับ ก็สำหรับจุดตรงนี้นะครับก็จะปูยางมะตอยสุดแค่ตรงช่วงเส้น string line ที่วางตำแหน่งนี้ไว้นะครับแล้วก็จะไปปูอีกทีก็ช่วงด้านหน้านู้นครับ โอเคครับผมวันนี้ พระอาทิตย์ ส่องแสง แรงจ้าดีเหลือเกินครับ ผมต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมช่อง YouTube Channel ของผมนะครับช่อง Narong Excavator นี้นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามให้แล้วก็กดไลค์ให้เป็นกำลังใจสำหรับผมนะครับ ขอขอบพระคุณครับก็ขออนุญาตจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ